สวัสดีค่ะ บางช่วงเวลามักรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญกับอุปสรรคและความยากลำบาก โดยเฉพาะเมื่อเริ่มรู้สึกกำลังจะก้าวไปข้างหน้า หรือเมื่อเข้าใกล้การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิต นั่นเป็นเพราะเรากำลังเจอบททดสอบจากจักรวาลเสียก่อนค่ะ มันเหมือนกับการที่จักรวาลทดสอบความสามารถของเราในการรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และในครั้งนี้หากผ่านการทดสอบนั้นได้จะพบว่าทุกสิ่งในชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น การทดสอบจากจักรวาล คำถามที่หลายคนมักถามตัวเองเมื่อเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิต คือทำไมถึงต้องเป็นฉัน หรือทำไมฉันต้องผ่านสิ่งนี้ หลายครั้งที่เราเจออุปสรรคในชีวิตมักเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เรากำลังจะเปลี่ยนแปลง หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แต่แท้จริงแล้วการทดสอบเหล่านี้ไม่ใช่การลงโทษจากจักรวาล แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ทำให้เราพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต จักรวาลมีวิธีการทดสอบที่เป็นเหมือนบทเรียนหรือการฝึกฝนที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น และพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามา การทดสอบเหล่านี้เป็นการทดสอบความอดทน ความเชื่อมั่นในตัวเอง และการรู้ว่าเรามีความสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคและเดินหน้าต่อไปได้ การเรียนรู้จากการทดสอบ ในขณะที่การทดสอบจากจักรวาลอาจดูเหมือนยากลำบาก แต่การเผชิญหน้ากับมันกลับกลายเป็นโอกาสที่ทำให้เรามีโอกาสเติบโตและพัฒนาตัวเอง เมื่อเราเรียนรู้ที่จะรับมือกับความท้าทายและไม่ยอมแพ้ เราจะสามารถสร้างความเข้มแข็งภายในตัวเองได้มากขึ้น ซึ่งจะทำให้เราเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงในระดับที่ลึกซึ้งกว่าเดิม การผ่านการทดสอบเหล่านี้จะทำให้เรามีความเข้าใจและความรู้สึกที่ดีขึ้นเกี่ยวกับตัวเอง เราจะเริ่มเห็นว่าอุปสรรคที่เคยดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่ กลับกลายเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนา เป็นการที่จักรวาลเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่กำลังจะก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณ การเตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลง การทดสอบจากจักรวาลมักจะมาพร้อมกับคำถามและความสงสัยที่เข้ามาในใจ แต่ไม่ว่าคุณจะรู้สึกเหนื่อยล้าหรือท้อแท้มากแค่ไหน สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องไม่ยอมแพ้ และต้องมองไปข้างหน้าด้วยความเชื่อมั่นว่า การทดสอบนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ภายนอกเท่านั้น แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจของเราเช่นกัน ในช่วงเวลาที่จักรวาลทดสอบคุณ คุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังสูญเสีย หรือรู้สึกเหมือนการพยายามทำอะไรบางอย่างไม่สำเร็จ แต่ในความเป็นจริงสิ่งเหล่านี้กำลังทำให้คุณเติบโตค่ะ การมองเห็นโอกาสในทุกอุปสรรค หนึ่งในบทเรียนสำคัญที่จักรวาลสอนเราในช่วงเวลาที่ยากลำบาก คือการมองเห็นโอกาสในทุกๆอุปสรรค ในบางครั้งเราอาจจะมองเห็นแค่ความยากลำบาก และคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถผ่านไปได้ แต่เมื่อมีมุมมองที่แตกต่าง เราจะเริ่มมองเห็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตจากสิ่งเหล่านั้น การมองเห็นโอกาสในช่วงเวลาที่ยากลำบากไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันจะช่วยให้เราเติบโตอย่างแท้จริง เมื่อเราตระหนักว่าอุปสรรคคือการฝึกฝนที่จักรวาลมอบให้ เพื่อฝึกเราให้พร้อมสำหรับสิ่งที่ดีที่กำลังจะมาถึง จะกลายเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยบทเรียนและการพัฒนาตนเองค่ะ การก้าวข้ามการทดสอบ การทดสอบจากจักรวาลอาจจะไม่จบลงทันที แต่เมื่อมันผ่านไปได้จะพบว่าตัวเราเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น และสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกเหมือนกำลังพ่ายแพ้ แต่ในที่สุดจะเข้าใจว่านี่คือช่วงเวลาที่ทำให้เติบโต และพร้อมรับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต เมื่อการทดสอบผ่านไป และเราก้าวข้ามมันได้ สิ่งที่เรารอคอยจะเริ่มเกิดขึ้น เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ทั้งในด้านการงาน ความสัมพันธ์ และความสุข การทดสอบเหล่านี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคค่ะ แต่เป็นกุญแจที่ช่วยเปิดประตูสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า ฉะนั้น ทำไมจักรวาลต้องทดสอบคุณก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลง เพราะการทดสอบเหล่านี้คือการเตรียมความพร้อมให้กับเรา เมื่อเราผ่านมันไปได้ทุกอย่างในชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และในที่สุดเราจะเข้าใจว่าอุปสรรคที่เคยดูเหมือนยากลำบากนั้น กลับกลายเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเติบโตและพัฒนา จักรวาลไม่ทิ้งเราในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่จะพาเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และดีขึ้นเสมอ ขอบคุณค่ะ